ใช้เวลาในการเตรียมของก่อนเปิดขายเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานคนเดียว ดาวก็ทำแผนและแผนการทำงานของดาวในแต่ละวัน เพื่อป้องกันความผิดพลาด แล้วก็เราจะได้ไม่ต้องมากดดันมากในระหว่างอาทิตย์นะคะ ส่วนการเปิดร้านของดาวนั้นอาทิตย์หนึ่งที่เป็นอาทิตย์คู่ดาวจะเปิดแค่ 3 วันนะคะ อังคารพุธพฤหัสแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์คี่เปิด 4 วันอังคารพุธพฤหัสและศุกร์ฉะนั้นวันจันทร์ดาวจะเก็บไว้ซื้อของเตรียมของหั่นผักทำซอสฮอปเปียสไว้สำหรับ 3 วัน ดาวมีวิธีคำนวณของแล้วก็การจัดเตรียมของเท่าไหร่ถึงจะพอขาย ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วนะคะว่าอาหาร1กล่องของร้านเราใช้ปริมาณผักแล้วก็เนื้อสัตว์เท่าไหร่ และยอดขายที่ร้านของดาวนะคะ จะนิ่งมากๆ ฉะนั้นดาวจะคำนวณจากยอดขายเฉลี่ยต่อวันเพื่อใช้ในการคำนวณในการเตรียมของค่ะ
เสียงบิดไปสักพักหนึ่ง ผมก็แบบตัดใจกับแฟนแบบเฮ้ยนอนเลย มันติดมันเขียนแบบนี้คือหลอนนะเอาจริงๆ และยิ่งคนกลัวผีอยู่อะ
แล้วดาวจะต้องมีของในรถเท่าไหร่ ดาวจะเตรียมของใส่รถพร้อมสำหรับยอดขาย 2 วันค่ะ แกงกะทิสามารถอยู่ได้ 3 วันนะ ส่วนการเติมของในรถก็เตรียมทุกวันเติมทุกวันนะคะ เติมสำหรับยอดขาย 2 วันเลยนะ กว่าดาวจะมาถึงจุดนี้ได้ ดาวใช้เวลาเรียนรู้เนี่ยแล้วก็ความคิดสมาธิในการวางแผนและวางแผนตัวเองมากๆค่ะ เพราะดาวเตรียมของเองคนเดียว 100%และเป็นคนออกไปซื้อของและก็เตรียมของควบคุมราคาสินค้าแล้วก็คุณภาพนะคะ ว่าเราสามารถจ่ายได้เท่าไหร่ ใครว่างานในครัวง่ายดาวบอกเลยว่ามันเหนื่อยมากๆนะคะ กดดันในช่วงยุ่งๆทำยังไงให้ทันแล้วก็ได้รับตังค์เร็วที่สุดและที่สำคัญค่ะ เราจะต้องรักษาเวลาของลูกค้าและคุณภาพที่เขาจะได้รับด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาถ้าเกิดว่าอยากให้ดาวตอบคำถามไหนเดี๋ยวดาวทำคลิปตอบให้นะ
Smiler også. Kan bare smile.
นี่เลยงานเหนื่อยมันอยู่ตรงนี้ค่ะ งานเก็บ